สเปคของโทรศัพท์มือถือ POCO ซี หกห้า โทรศัพท์มือถือรุ่นประหยัดดีไซน์สวยได้จอใหญ่ ชิปเซ็ต Helio จี แปดห้า กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีลุ้นเข้าไทยในเร็วๆนี้สำหรับมือถือรุ่นนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
Mighty Agnes, come here and join me in battle.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือ POCO ซี หกห้า มีการเปิดตลาด global นะครับ ซึ่งโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามนะ ตามสไตล์ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับของคนที่ใช้มือถือในปัจจุบันเลยทีเดียว จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว มาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio จี แปดห้า ซึ่งถือว่าทำงานได้ครบถ้วนเลยนะครับ กระจก Gorilla Glass ไอ พี เอส แอล ซี ดี เอช ดี Plus ด้วย มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หกร้อย นิตนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีในเรื่องของป้องกันแสงสีฟ้าด้วยนะครับ ถนอมสายตา นอกจากชิปเซ็ตที่ดีแล้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ แรม แบ่งเป็นสองรุ่นนะครับ แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ แรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกัน ในเรื่องของแบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็สามารถดูวิดีโอได้ยาวนานถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงเลยทีเดียว การชาร์จที่เร็ว สิบแปด วัตต์ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C เอ็น เอฟ ซี รูหูฟัง สองจุดห้า มิลมีมาให้ มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสี่ แล้วก็ Android สิบสาม ด้วยนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้รุ่นเริ่มต้นนะครับ แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เปโซนะครับ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนแรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เปโซ หรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งมือถือรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจากกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไปได้ว่าจะเข้าไทยนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเลย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย